ความรักถึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมสุดเศร้าแบบนี้ วันนี้เรามาย้อนรอบอดีตกันครับ
รู้สูมาฟังลอตเตอรี่ เลขสิออกแล้วมามา
มันเอียงไอ้หน่อยๆแอด
ค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช 2563 เลข
อ๋อคือว่าท่านสมัยเดียววะ
ที่ออก
กันยากคนนี้
สูกูได้ออกโทรทัศน์ให้รูปกูแน่
เก้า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 เจ็ดเก้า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 เจ็ด
สิพ่อออกอีหลีท่านดิ
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช 2563 เลขที่ออกเก้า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 เจ็ด
เอาไปออกเก้าเจ็ดบ้านเลขที่ข่อยตัวนั้น
เฮ้ยคอยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งร้อยล้านบาท เหลือจะเชื่อ โอ้พระเจ้าโจทย์
เก้าเก้า
คอยไปหาลูกคอยกันเด้อคอยถือเลขรางวัลที่หนึ่งแม่ขอเงินแน่บ่มี เอาคือว่าถือลอตเตอรี่ แม่สิแบ่งให้คนละยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบบาทบ่ บ่ยี่สิบล้าน อ้าวน้อยโพด
มันหน่อยโพดเจะต้องออกมาให้ซุปข่อยอีก
บ่แบ่งให้ซ้ำกัน มันว่าซ้ำเจ้าได้ตั้งสี่สิบล้านบ่อันนั้นแม่สิเอาไปฝากธนาคารบ่เอาต้องให้ข่อยหลายกว่านี้บ่บ่ได้ต้องแบ่งซ้ำกัน
มันเป็นไปบ่ได้เสียให้ซุปข่อยเอาดีๆ หรือเสียให้เอาด้วยน้ำตา
บ่ได้แบ่งซ้ำกัน
เอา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 คือไปตีเรา
เอาหลายก็ดีเลยเฮ้ยบ่
แล้วบ่ให้เงินตี
แม่กูกับแม่ คนเดียวกันได้นี่ เงินซ้ำเนี่ยมึงจะเอาไปเฮ็ดหยังตายไปกะ เอาไปบ่ได้ดอกบักลูกเท่าพี่ มามานี่
นั่งบักลูกทับพี่
แม่มึงเนี่ยนี่ มึงเครียดแม่มึงยังสั่น เอาจังสี่บ่เฮามาวางแผนขาแม่เฮาบ่บ่ต้องให้เรากินน้ำกินข้าวให้เราตายแบบง่ายๆไปเลย
เอา ว่ามันเป็นคนดีมันยังสิชั่วกว่าน้องมันตัวนี้
นักกว่าเหยียกค่ะ
อ้า
ได้โอเค โอเคโอเค
ของแท้เลยมันเป็นผู้วางแผน
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาได้เริ่มแผนการฆาตกรรมแม่ผู้บังเกิดเกล้าของพวกเขาเพื่อหวังเอาสมบัติ เช้าวันรุ่งขึ้น
ลูกแม่ขอเขาอีกจักหน่อยได้บ่ล่ะ
ได้แต่ถาแป๊บหนึ่งข่อยไปทำบักแม่นมันก่อนเด้ออ้ายอ้ายเอายาเบี้ยหนูให้แม่มันกินเลยบอมันสิได้ตายไวๆเอานี่ข้าวต้มเฝ้าๆกิน
เรื่อง
ซักแล้วแม่แม่ซักแล้ว
เฮ้ย สู แม่ตายแล้ว เฮ้ย สู แม่เป็นหยังคือตายล่ะ แจ้งตำรวจแม่
แม่ใจขาด
รถตำรวจมาชันสูตรพลิกศพ
ดูจากลักษณะศพแล้วน่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
บ่ได้ล่ะแม่ตายเอง เขาเลยบ่ต้อง.